ยังไงบ้างครับพี่ทิม
ก็คิดว่าต้องทำงานอย่างหนัก แล้วก็ต้องพยายาม พูดคุยกับพี่น้องประชาชนให้ยังไม่ต้องรีบตัดสินใจนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการประชันวิสัยทัศน์กันของผู้สมัครประมาณวันที่ 10 ธันวาคมของไทย PBS แล้วก็คิดว่าพี่น้องสื่อมวลชนที่หลายหลายทำข่าวเนี่ยที่สนใจเนี่ยเวลาลงพื้นที่ก็คงจะได้มีโอกาสสัมภาษณ์ในแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นเบอร์1ถึงเบอร์4ก็จะได้ให้พี่น้องประชาชนได้ฟัง เรื่องเกี่ยวกับนโยบายเรื่องเกี่ยวกับตัวตนของแต่ละคนทางฝั่งของเราคิดว่าเป็น นายกน้อย ที่เป็นนายกที่สู้ เล็ก ชาวนาแล้วก็ ตัวสอบจ.ที่มาช่วยเนี่ยก็เป็นพ่อค้าแม่ขายคนตัวเล็กตัวน้อยทั้งนั้นก็อาจจะไม่เสมอไปที่คนที่จะต้องเป็น นายทุนใหญ่ๆของแต่ละเบอร์ที่เป็นตัวเลือก ที่มีอยู่นะครับของเราก็ถ้าเกิดพี่น้องประชาชนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายสามัญชนอยากได้คนที่เข้าอกเข้าใจคนตัวเล็กตัวน้อยก็ต้องนายกน้อยหมายเลข2วันที่22ธันวาคมนี้ครับ
ตัวแปรสำคัญคือการที่คนออกไปเลือกตั้งเยอะเนี่ยครับ
ครับ
ซึ่งมันเป็นข้อน่ากังวลว่าคนอาจจะไม่ไปถึงเยอะขนาดนั้นกังวลไหมครับ
กังวลแต่ว่าเข้าใจครับก็เพราะว่าพอนายกคนเก่าลาออกก่อนเมื่อเดือนตุลามันก็เลยทำให้วันเลือกตั้งนายกอบจ.อุบลเนี่ยมาลงล็อกวันที่22ธันวาซึ่งพี่น้องอุบลถ้าจะกลับบ้านมาเนี่ยก็ ปีใหม่1ครั้ง22ธันวาอีก1ครั้ง เลือกตั้งสอบจ.1กุมภาอีกเพราะฉะนั้นในช่วงแค่ 4-5 อาทิตย์เนี่ยต้องกลับบ้านมา3ครั้งถ้าอยากจะทำหน้าที่พลเมืองตามประชาธิปไตยซึ่งก็ยากครับที่จะเดินทางกัน3ครั้งซึ่งอันนี้เนี่ยตอนเลือกตั้งที่อุดรได้ยินเลขาแสวงของกกต.เคยพูดไว้ว่า ประเด็นที่มาใช้สิทธิ์น้อยอาจจะเป็นเพราะว่านายกอบจ.ลาออกก่อนแล้วก็อยากจะขอมาทำงานต่อลาออกก่อนแต่อยากจะมาขอทำงานต่อเนี่ยมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนก็น่าจะตั้งคำถามมากขึ้นในเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณก็ดีหรือความสะดวกสบายของพี่น้องประชาชนก็ดีที่ต้องเดินทาง3รอบภายใน5อาทิตย์เนี่ยคนพี่น้องอีสานพี่น้องอุบลบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะก็ต้องช่วยกันคิดแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ก็สามารถที่จะช่วยเราได้โดยการที่ส่งมาหาคนที่อยู่ในพื้นที่พ่อแก่แม่เฒ่าที่รอเราอยู่ว่าให้ไปเลือกแทนเราก็ได้ถ้าอยากได้การเปลี่ยนแปลงแล้วก็การทำงานเพื่อคนตัวเล็กตัวน้อยก็ต้องนายกน้อยหมายเลข2ครับ
พื้นที่เนี้ยคือถูกปรามาสไว้คือพี่ทิมถูกปรามาสไว้ตลอดว่าแบบแพ้มาหลายสนามแล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ตรงเนี้ยรู้สึกยังไงแล้วกังวลไหมครับ
ไม่กังวลครับก็เปลี่ยนคำปรามาสเป็นแรงผลักดันก็ผมก็คิดว่าแข่งกับใครไม่เท่ากับแข่งกับตัวเองแข่งกับตัวการทำงานของนายก ว่าที่นายกน้อยเองว่าการลงพื้นที่จะครอบคลุมไหมเพราะว่าจังหวัดอุบลเนี่ยก็แตกต่างจากทุกจังหวัดแต่ละสนามมันก็ไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลือกตั้งระดับประเทศก็เป็นแบบหนึ่งเลือกตั้งท้องถิ่นก็เป็นอีกแบบหนึ่งเลือกตั้งซ่อมก็เป็นอีกแบบหนึ่งจังหวัดอุบลนี่ใหญ่เป็นอันดับ5ของประเทศประชากรอันดับ3ล้าน8คนมาใช้สิทธิ์ปี66 72% เลือกตั้งอบจ 62% หายไป 10% ก็แสนกว่าที่ไม่ได้มาใช้สิทธิ์พอคำนึงตรงนี้เนี่ยผมก็คิดว่าต้องพยายามขยันให้มากกว่าแล้วก็เดินให้ครบทั้ง25อำเภอให้ได้แต่ว่า2วันที่ผมมานี่ก็ 4-5 อำเภอแรกเราเลือกที่เริ่มต้นที่จุดแข็งของเราในพื้นที่ ถ้าเป็นตอนเลือกตั้งปี66ในเขต1กับเขต4เราได้ 40,000 กว่าทั้ง2เขตนะครับรวมกันก็เกือบแสนแล้ว แล้วผมมาตั้งแต่สำโรงถึงอำเภอเมืองเมื่อคืนแล้ววันนี้ก็ตะการนะครับแล้วก็พิบูล แล้วก็วารินชำราบแค่ 5-6 เวทีนี้ก็ 600,000 กว่าคนแล้ว ก็ต้องใช้เวลาในการทำงานอย่างละเอียดแล้วก็แม่นยำกว่าคนอื่นเขานะครับ
พี่ทิมถูกมองเองว่าเป็นเดอะแบกของพรรคด้วยเหมือนกันเพราะว่าต้องใช้กระแสของพี่ทิมในการ หาเสียงอะไรเงี้ยครับ
โอ้เขาว่าแบกผมครับคือต้องให้ผมมาช่วยหาเสียงต้องคอยช่วยวางแผนให้ผมแล้วก็พรรคแต่ละคนสอบจทั้งยังไม่ครบนะครับ30กว่าคนเกือบ40คนในแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาก็ลงหาเสียงตลอดในตอนที่ผมไม่อยู่ไม่ใช่ว่ามาหาเสียงเฉพาะตอนที่ผมมาตอนที่ผมไม่มาเขาก็หาเสียงของเขาอยู่ตามพื้นที่ก็อาจจะพอช่วยได้เล็กๆน้อยๆตอนในช่วง วันเสาร์อาทิตย์เพื่อให้เกิดความตื่นตัวและให้คนเข้าใจว่ามีการเลือกตั้งนะครับวันที่ 22 นี้คูหาเปิด 8 โมงถึง 5 โมงเย็นผมก็จะพยายามช่วยให้เต็มที่ในฐานะพลเมืองนะ
พี่ทิมครับตัว เหมือนว่าตัวของคุณทักษิณจะมาในวันที่ 12 ด้วยครับคิดว่าตัวของคุณทักษิณลำบากใจไหมครับที่
ครับ
การแข่งขันคู่แข่งเนี่ยก็มาจากต้นสังกัดพรรคเดียวกัน
ก็ตอบแทนคุณทักษิณไม่ได้แต่ได้ยินคุณสมคิดเชื้อคงบทอะไรสักอย่างหนึ่งเมื่อเช้าเห็นบอกว่า บอกว่าไม่ใช่เป็นเพื่อไทยเหมือนกันใช่ไหมแล้วก็บอกว่าอยู่กันคนละพรรค ก็อาจจะเป็นคนละเบอร์แต่ว่าก็ หลายสื่อมวลชนก็วิเคราะห์กันนะครับว่าก็เป็นคนละเบอร์แต่คนคุ้นเคยกัน แล้วก็เป็นคนที่ทำงานกันมาตั้งแต่สมัย 30-40 กว่าปีที่แล้ว แต่ถ้าเกิดใครตามสมัยก่อนที่ยังมีพรรคเพื่อแผ่นดินได้ก็คงจะตามทันว่าสมัยก่อนมันการเมืองมันเป็นมาอย่างไงแต่ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเราเราก็ทำในสิ่งที่เราควบคุมได้แล้วก็พยายามเข้าหามวลคะแนนเข้าหา เนื้อคะแนนในแต่ละอำเภอที่เรายังมีจุดแข็งแล้วก็ใช้เวลาอาทิตย์หน้าผมไม่อยู่แต่ว่าคุณธนาธรจะลงมาวันที่12 13 14 15ก็จะวิ่งชนเนื้อคะแนนอีกก้อนหนึ่งแล้วผมกลับมาอีกทีหนึ่งวันที่20ก็คิดว่าในช่วงที่เป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ที่คนอยู่บ้านไม่ได้ทำงานเนี่ยก็จะเปลี่ยนใจให้มากที่สุดช่วงชิงให้ได้มากที่สุดแต่ในช่วงวันธรรมดาก็เข้าใจว่าทางนายกน้อยอยู่ในพื้นที่แล้วก็สอบจ.อยู่ในพื้นที่ก็จะค่อยๆเคาะประตูบ้านปูพรมไปเรื่อยๆนะครับ
พี่ทิมครับมองว่าจากปัญหาดังกล่าวเนี่ยมันจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้พรรคประชาชนสามารถชนะในเลือกตั้งอบจ.อุบลได้ไหมครับ
ผมก็คิดว่าถ้าประชาชนเปิดใจอะไรก็เป็นไปได้นะครับถ้าวิเคราะห์กันด้วยตัวเลขวิเคราะห์กันในอดีตนะครับก็ คนที่ได้เครดิตครั้งที่แล้วเนี่ย 280,000 ในช่วงเลือกตั้งอบจ.ปี 63 เบอร์2ได้ 260,000 ใช่ไหมครับตอนนี้ก็อยู่ในครอบครัวที่เป็นสสอยู่ แล้วทางก้าวหน้านี่ได้แสนกว่าคะแนนที่เหลืออีกประมาณ160,000รวมกันเนื้อคะแนนก้อนมันก็มีความเป็นไปได้แต่อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรา ทำให้เขากลับมาใช้สิทธิ์ได้เยอะเท่าปี 63 หรือไม่ใช่ไหมครับอย่างอุดรนี่มันไม่เท่านะอุดรนี่น้อยกว่าเยอะอุบลนี่ก็เป็นพื้นที่ที่ต้องกระตุ้นให้มาออกใช้สิทธิ์เยอะๆแล้วก็ในเรื่องของเนื้อคะแนนเนี่ยผมก็คิดว่าแบ่งเป็น3ก้อนที่ใกล้เคียงกัน 280,000 260,000 260,000 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามองในมุมนั้นเนี่ยก็ถือว่าเรามีเนื้อคะแนน ที่จะมีอยู่แต่ พี่น้องชาวอุบลจะเปิดใจให้เราหรือไม่นี่ก็ต้องขอความกรุณาแล้วก็คงต้องใช้เวลาที่เหลืออย่างคุ้มค่าที่สุดทุกวินาที
สัปดาห์หน้านายกรัฐมนตรีเตรียมแถลง100วันผลงานรัฐบาลมีอะไร มีมุมมอง
สัปดาห์หน้าวันที่เท่าไหร่ครับ
12
12
ก็สภาเปิดพอดี
ใช่ครับ
ถ้างั้นทำไมพรรคผมก็เลยลองถามไม่ได้คุยกันเองในพรรคประชาชนนะ ลองถามว่าทำไมพรรคประชาชนไม่ลองตั้งกระทู้สดถามนายกรัฐมนตรีดู นะแล้วก็เรื่องสำคัญอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับทางประเทศเพื่อนบ้านเรื่อง MOU เรื่องประเทศพื้นที่ทับซ้อนทั้งเรื่องเกี่ยวกับ4คนที่ระยองด้วยว้าแดงด้วย เรื่องแวต 15% ด้วยเนี่ยก็ถือว่าทำงานกันในระบบรัฐสภานายกก็มาตอบเอง ก็จะได้ประหยัดค่าแถลงไปเยอะใช้พื้นที่สภาไปเลย
อืม
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสทั้งทางของ พรรคประชาชนก็คาดว่าน่าจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านนะครับได้ตั้งกระทู้ถาม แล้วก็ลองดูซิว่านายกรัฐมนตรีแทนที่จะแถลงแบบคนเดียวไม่ได้มีโอกาสซักถามเนี่ยให้ได้ถามไหมแล้วก็เป็นพื้นที่สภาที่ดีก็ฝากไปทั้งผู้นำฝ่ายค้านด้วยแล้วก็ฝากไปทางนายกรัฐมนตรีด้วยว่า 11 12 สภาเปิดแล้วไม่แน่ผมก็อาจจะเข้าไปเพราะว่าเป็น ที่ปรึกษาแบบไม่รับเงินไม่รับค่าตอบแทนของกรรมาธิการอยู่ 2-3 กรรมาธิการก็อาจจะเข้าไปประชุมกรรมาธิการก็จะได้ไปรับฟังในตอนนั้นด้วยก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดี
มองว่าผลงานของรัฐบาลอันไหนที่เป็นข้อด้อยและจุดไหนที่ยังเป็นข้อดีอะคะที่ยังต้องปรับอยู่
ผมว่าในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมากับ3 เดือนที่เราจะเจอเนี่ยมันก็ฤดูฝนกับฤดูฝุ่น พอมันฤดูฝนเนี่ยก็ตั้งแต่เหนือจนใต้ก็ท่วมพอท่วมแล้วเนี่ยคุณก็ต้องเข้าใจว่ามันไม่ได้กระทบแค่สิ่งแวดล้อมมันกระทบทั้งเศรษฐกิจ แรงงานรายวันทำงานไม่ได้กระทบทั้งการศึกษาเด็กไปเรียนหนังสือไม่ได้พอน้ำมันลดแล้วความเดือดร้อนของประชาชนก็ไม่ได้ลดตามไปด้วยใช่ไหมครับพอ3 เดือนข้างหน้าที่เราจะเริ่มเจอตั้งแต่มกราไปแล้วก็เจอฤดูฝุ่นฤดูฝุ่นก็เราก็อยากให้คนมาท่องเที่ยวก็มาเที่ยวไม่ได้อีกแล้วก็มะเร็งปอดก็มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อวานนี้เจอที่อุบลก็มีคนมาเที่ยวจากภาคเหนือก็บ่นกันบอกว่าพอฝนเสร็จก็เจอฝุ่นพอฝุ่นเสร็จไอ้ที่ฉันฝันไว้มันก็ไม่เหลือ <laughs> ฤดูฝนฤดูฝุ่นที่ดับฝันประชาชนอันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่ รัฐบาลเท่านั้นนะครับที่จะแก้ไขปัญหาได้ทางฝ่าย นิติบัญญัติก็คงช่วยกันเร่งแก้กฎหมายพวกพรบอากาศสะอาดหรืออะไรที่มันสำคัญให้รัฐบาลมีฐานอำนาจในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนที่จริงไม่งั้นมันก็ท่วมซ้ำซากแล้งซ้ำซาก PM 2.5 ซ้ำซากไฟป่าซ้ำซาก 4-5 ปีทำข่าวด้วยกันมาก็เจอกันก็คุยกันเรื่องเดิมก็ต้องฝากทั้งทางรัฐบาลและนิติบัญญัติแล้วก็ทางผู้สื่อข่าวด้วยว่าช่วยกันทำให้มันเกิดความเปลี่ยนแปลงสักที จะได้ไม่ต้องมาสัมภาษณ์กันเรื่องเดิมๆตลอด
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ